สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้กลับจากที่ทำงานมาก็มาเจอกล่อง 3 กล่องนี้เลย ก็ได้สั่งของออนไลน์ไปจากแอปแอปหนึ่งนะครับ และเขาก็มาส่งอย่างที่เจอเลย 3 กล่อง แล้วเราก็มาแกะกล่องกันเลยสำหรับกล่องแรกของเราเราแกะเป็นกล่องเล็กๆ กล่องนี้ก่อนนะครับ ลองทายกันดูซิว่าข้างในนี่คืออะไร เดี๋ยวเราก็แกะออกเลย นี่ใช้กรรไกรตัดออกก่อนนะครับ ไหนดูดิมีอะไรเอ่ย นี่ไงมาแล้ว มันก็คือต่างหู Limited Edition นะครับ อยากได้มานานแล้วตัวเนี้ยเป็นต่างหูสีทองนะครับ นี่ไงเพื่อนๆดูสิสวยไหมเอ่ย ต่างหูสีทองนะครับ ทีนี้ผมก็ซื้อมาสองคู่นะครับสี่ตัวกันเลยทีเดียวนะครับ และเราก็แกะออกมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันเลยนะครับ ก็มีทั้งหมดนะครับ 4 ตัวกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่ให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ารูปร่างหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับ นี่เลยใส่เข้าไปเลยนะครับ ดูเท่ดูดี มีสไตล์ไม่เหมือนใครกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วเราก็ไปรีวิวที่กล่องที่ 2 กันเลยนะครับ ต่อไปเป็นกล่องที่ 2 ของเรากันเลยนะครับ กล่องที่ 2 ของเรานะครับ วันนี้โอ้โหห่อแพ็กเกจมาอย่างดีเลยโหแกะยากมากเลยพลาสติกโคตรเหนียวเลย มันก็คือหม้อนึ่ง 3 ชั้นอเนกประสงค์นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูเลยว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะครับ แถมแถมแถมอะไรเอ่ย โอ้มีถุงมาให้ด้วยไหนแกะออกมาซิคืออะไร มันก็คือสุดยอดอาวุธลับจากสำนักบอตึงนะครับ ก็คือมีอาวุธลับมาให้สองอันนี่ไงเลยชิวชิวพิชิตมารลองไปใช้กันดูนะครับ มีฝามาให้ด้วย 1 อันนะครับ เก็บไว้ชิงโชคนะครับ และแล้วเราก็มาดูภายในหม้อกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรให้มาบ้างนะครับ โอ้โหถุงโอ้ปิวโอ้ปิวไปโอ้ช่างมันเถอะก็มีฝานะครับ มีอะไรเอ่ย ชั้นที่ 1 ข้าวอุ้ยใช่ไหมชั้นที่ 1 ข้าวไม่ถูกต้องชั้นนี้สิ ฉันรักเธอหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ พูดไม่ถูกซะเลยเรา โอ้ไม่รู้เป็นอะไรพักนี้ จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวกันเลยนะครับสำหรับหม้อของเรานะครับที่สั่งมานะครับ ก็ครบถ้วนทุกอย่างนะครับสำหรับหม้อใบนี้นะครับ ก็สามารถนึ่งช้างได้ 8 ตัวนะครับ ก็จะมีชั้นที่1นะครับ ข้าวชั้นที่2นะครับ เอาช้างเข้ามาได้ 8 เชือกกันเลยนะครับ นอกจากหม้อแล้วนะครับ เราก็ยังสั่งมาอีกหนึ่งอย่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่ามันคืออะไรสำหรับอย่างสุดท้ายนะครับที่เราได้สั่งมานะครับ และเขามาส่งในวันนี้นั่นก็คือกล่องนี้นี่เอง เดี๋ยวเรามาแกะรีวิวไปพร้อมกันเลยนะครับ ว่ามันคืออะไร เดี๋ยวใช้เวลาแกะนิดนึงนะครับ เราจะแกะด้วยความรวดเร็วที่สุดเท่าที่เราทำได้นะครับ อดใจรอนิดเดียว นิดเดียวจริงๆครับ หนึ่ง สอง สาม สามหรือยัง นับใหม่ก็ได้ ยังไม่ถึง เอาใหม่ อุ๊ย เกิดเหตุขัดข้องนิดนึงนะครับ อีกนิดเดียว หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อย แค่นับ หนึ่ง สอง สาม เราก็เปิดกล่องได้เลยนะครับ มันก็คือชิลหน้ากันโควิดนั่นเองนะครับ นี่ไง เวลาเราใช้ เวลาเราจะพูดกับใคร เราก็พูดผ่านชิลนี้นะครับ ก็คือ โอ้โห ดูดีจริงๆเลย เวลาเราพูดนะครับ แล้วก็พูดผ่านชิลได้เลย ป้องกันโควิดออกจากตัวเรานะครับ ไม่ให้ไปติดเพื่อนๆนะครับ เวลาเราพูดเราก็ปลอดภัยนะครับ ช่วงนี้โควิดระบาดเยอะนะครับ เราก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ สวมชิลนี้ออกไปนอกบ้านนะครับ ปลอดภัย